หมอวาด Amazing Tarot ทำนายฝัน ฝันแล้วให้โชค สวัสดีค่ะ อาจารย์วาสนามาอีกแล้วค่ะ ในเรื่องของคลิปทำนายฝัน ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ เวลาที่คนเราฝันนั้นย่อมมีเหตุและผล หรืออาจจะเป็นลางบอกเหตุ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความกังวลใจ อันนี้เราจะต้องแยกให้ได้นะคะและการฝันของแต่ละคนนั้นมันแบ่งออกเป็นวันด้วยนะคะ ฝันวันอาทิตย์ ฝันนี้ดีร้ายได้แก่คนส่วนรวม หรือผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องใกล้ชิด ฝันวันจันทร์ การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ญาติสนิทและมิตรสหาย ฝันวันอังคาร การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ บิดามารดา หรือผู้ปกครองของเรา ฝันวันพุธ การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่สามีภรรยา หรือบุตรหลาน ฝันวันพฤหัสบดี การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ครูบาอาจารย์ หรือผู้อบรมสั่งสอน ผู้มีพระคุณด้านการให้ความรู้ ฝันวันศุกร์ ตำราทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ข้าทาสบริวาร บุตรบริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ หรือคนในบ้าน ฝันวันเสาร์ ตามตำราทำนายฝันดีร้ายได้แก่ตนผู้ฝันทั้งปวง ตนก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ วันนี้อาจารย์วาสนาจะมาทำนายฝัน ฝันที่เกี่ยวกับฟัน คนไทยเชื่อว่าความฝันที่เกี่ยวกับฟันเนี้ยมันจะเหมือนเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าในอนาคตได้ และทีเนี้ยมันก็จะมีคำพูดที่ว่าจริงหรือไม่ว่าฝันว่าฟันหลุดจะเสียของรักจริงๆ นี่แหละค่ะคือความเชื่อในเรื่องของการทำนายฝันเกี่ยวกับฟันและความกังวลใจที่มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราฝันเกี่ยวกับเรื่องของฟันหลุด เรามาว่ากันเลยดีกว่านะคะว่าเพราะอะไรฝันแต่ละประเภทจะมีคำทำนายฝันตามตำราโบราณว่าไว้อย่างไร ฝันว่าฟันหัก ในความฝันเราไม่รู้ว่าฟันซี่ไหนหัก แต่เรารู้สึกว่ามันหักนะ ความหมายตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามฝันว่าตนฟันหัก ฟันหลุด ถ้าเป็นฝันทั่วๆไปจะหมายถึงการเสียญาติผู้ใหญ่ ทีนี้เรามาเจาะกันนะคะว่าถ้าฝันว่าฟันหักในตำแหน่งของฟันบน ตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าถ้าฟันบนหัก ไม่ว่าหญิงชายใดก็ตามที่ฝันจะเสียญาติผู้ใหญ่เป็นลางบอกเหตุในอนาคต และเป็นญาติผู้ใหญ่ข้างฝ่ายบิดา ถ้าฟันล่างหัก ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ข้างมารดา ถ้าฝันว่าฟันงอกขึ้นมาใหม่ จะมีเกณฑ์ทายว่าจะมีคนมาขออาศัยในบ้านไม่ดีนักแล ดังนั้นฝันทั้ง3รูปแบบนี้ เลขนำโชคตามตำราทำนายฝันบอกว่าไม่มี ฝันว่าฟันหน้าหลุด ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามที่ฝันว่าฟันหน้าหลุด ช่วงนี้อย่าทุ่มเทอะไรจนเกินตัวไปนัก การลงทุนให้ตรวจสอบให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เพื่อนหรือความรัก จะมีเกณฑ์พบอุปสรรคนานับประการ ฝันว่าฟันร่วงหมดปาก ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามฝันว่าฟันร่วงหมดปาก ให้ทำนายว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หรือไปต่างประเทศ ระมัดระวังเรื่องของการสูญหายของข้าวของ และให้ระวังเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะกับคนรอบข้าง ในดวงงานอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานแบบกระทันหัน หรือมีเรื่องให้ต้องเปลี่ยนงาน เพราะว่าถูกใส่ร้ายถูกแทงข้างหลัง หรือมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ฝันว่าฟันตัวเองแตก ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดฝันว่าฟันแตก ให้ทำนายว่าจะมีเกณฑ์เรื่องเสียเงินเสียทอง เสียทรัพย์สินอันเป็นที่รักของตัวเอง ระมัดระวังนะคะ โจรผู้ร้าย การทำของหาย การถูกหยิบฉวยไป ฝันว่าฟันโยก ในความฝันนั้นเราไม่รู้ว่าฟันซี่ไหนโยก แต่เรารู้สึกว่าฟันเราโยก ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าอาจมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคนสนิท บุตรบริวารคนในครอบครัว เรื่องของอุบัติเหตุ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นฝันไม่ดีนักแล ฝันว่าเราไปถอนฟัน ในความฝันคือเราไปหาหมอฟันและทำการถอนฟัน ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดฝันลักษณะแบบนี้ จะมีเกณฑ์ว่าจะหมดเคราะห์หรือพ้นทุกข์นั่นเอง ฝันนี้มีตัวเลขนำโชค เลข 6 และเลข 9 จับคู่ได้ 16 19 369 669 จะสังเกตได้ว่าความฝันใดที่เราเป็นคนพาตัวเองไปถอนฟันจะมีเลขด้านการเสี่ยงโชค แต่ถ้าความฝันเกี่ยวกับเรื่องของฟันหักฟันหลุด อันนี้จะไม่มีตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชค แต่ถ้าในความฝันของหลายๆคนฝันและจำได้ถึงจำนวนซี่ฟันที่หลุดออกไป ฝันตัวนี้สามารถแปลความหมายได้ตามตำราทำนายฝันดังนี้ค่ะ ถ้าคุณฝันว่าฟันบนหลุด1ซี่ ทำนายว่า ระวังคนอายุน้อยกว่าจะสร้างปัญหาให้ ระวังการโดนนินทา การเงิน ระวังค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ฝันนี้จะเป็นเกณฑ์ของการสร้างปัญหาและเป็นเกณฑ์ของลางบอกเหตุได้ แต่ต้องจำได้ว่าฝันหลุดกี่ซี่และตำแหน่งใด ฝันว่าฟันล่างหลุด1ซี่ ทำนายว่ามีเกณฑ์ได้พบมิตรที่เป็นเพศตรงกันข้าม นำโชคลาภมาให้ คนมีคู่จะมีเกณฑ์ เขาเรียกว่าเข้าใจกันมากขึ้น มีปัญหาอยู่ก็เข้าใจกันมากขึ้น ระมัดระวังเรื่องของการเงิน การหยิบยืมเงินของเราด้วยในอนาคต ฝันว่าฟันบนหลุด2ซี่ ตามตำราทำนายฝัน ทำนายไว้ว่า มีเกณฑ์มีปากเสียงกับคนรัก หรือมีเกณฑ์ขัดแย้งกับคนใกล้ตัว ด้านการงานจะมีเกณฑ์ถูกตำหนิจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นนายของเรา และเสียทรัพย์ข้าวของเสียหาย ฝันว่าฟันล่างหลุด2ซี่ ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่า ระวังศัตรูคิดร้าย ความรักมีคนมารุมจีบเยอะ แต่ว่าหาคนจริงใจยาก และบางตำรามักจะระบุว่าถ้าฝันเห็นฟันกราม หัก หลุด บิ่น อันนี้จะหมายถึงญาติผู้ใหญ่ที่มีอาวุโสมากๆ อาจจะมีเหตุการณ์เรื่องของสุขภาพ หรืออุบัติเหตุ หรือข่าวไม่ดีเกี่ยวกับผู้อาวุโสได้ เป็นฝันลางบอกเหตุในอนาคต ถ้าฝันว่า ปากเราเต็มไปด้วยเลือด มองไม่เห็นฟันเหมือนไม่มีฟันในความฝันเหล่านั้น ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดฝันแบบนี้ จะมีเกณฑ์หงุดหงิดใจรำคาญใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณจะต้องอดทนแล้วมันจะผ่านช่วงนี้ไปได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีในส่วนของเรื่องการงาน เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามการทำนายเรื่องของฝันว่าฟันหลุด เป็นเพียงความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมา และมีการจดในเรื่องของตำราทำนายฝัน ยังไม่มีข้อพิสูจน์ใดเด่นชัดนะคะ เอาเป็นว่าสิ่งใดๆที่คุณรู้สึกไม่สบายใจในความฝันลักษณะของฟันหักฟันหลุดแบบนี้ แนะนำให้สวดมนต์บทยันทุนนิมิตตังเป็นการแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นฝันดีค่ะ และก็ใช้ชีวิตด้วยการเตือนสติตัวเราอย่าประมาท ถ้ายังคงไม่สบายใจ แนะนำให้หาเวลาว่างไปทำบุญทำทาน อุทิศส่วนกุศล รวมถึงเจริญสติ และใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันอย่างมีความสุขไม่ต้องกังวลนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์วาสนาจะมีคลิปทำนายฝันแบบนี้มาให้เราได้ลองตีเลขความฝัน ในความฝันแต่ละรูปแบบอีกค่ะ แนะนำนะคะฝันเกี่ยวกับฟันยังไม่ควรเสี่ยงโชคค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝันโชคดีและร่ำรวยทุกคนค่ะ